พระเอกหนุ่มกลายเป็นคนฉุนเฉียวเพราะต้นไม้จนแฟนสาวน้อยใจ นางเอกสาวเอสเธอร์สุปรีลีลายอมรับตรงๆว่าช่วงที่ผ่านมาแอบน้อยใจแฟนหนุ่มเคนภูมิภูมิจริงๆ เพราะแฟนหนุ่มหันไปทุ่มเทเวลาให้กับต้นไม้จนฝ่ายชายเปลี่ยนไปกลายเป็นคนฉุนเฉียวอารมณ์หงุดหงิดง่าย สาวเอสเธอร์เผยต่อว่าตอนแรกหนุ่มเคนดูใจเย็นแต่พอจริงจังขึ้นเรื่อยๆก็กลายเป็นคนหงุดหงิดง่ายจึงทำให้ไม่เข้าใจกันเป็นสาเหตุให้ตนต้องซ่อนรูปคู่แต่ตอนนี้สามารถปรับความเข้าใจกันดีแล้วเคนเองก็รู้ตัวเรื่องอารมณ์ของเขาเขาเลยปรับปรุงแต่ตนยังใจแข็งไม่เอารูปคู่กลับมากลัวฝ่ายชายบ่นเอสเธอร์รับเคนจริงจังกับธุรกิจขายต้นไม้จนตอนนี้ขยายไปลุยทำเกี่ยวกับดินและทำปุ๋ยรวมทั้งยังเปิดสอนอบรมให้คนทั่วไปที่สนใจเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ไม้ต่างๆด้วยเอสเธอร์ยอมรับว่ารายได้จากการเพาะพันธุ์ต้นไม้ดีไม่ต่างจากงานในวงการบันเทิงเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นต้นไม้หายากทำให้สามารถอยู่ได้แต่แฟนหนุ่มยังไม่คิดอำลาวงการบันเทิงส่วนธุรกิจร้านอาหารที่เพิ่งกลับมาเปิดรายได้ก็ยังไม่ทรงๆไม่ได้ขายดีเหมือนแต่ก่อนเจ้าตัวเผยยังไงก็คงต้องสู้กันต่อไปส่วน plan แต่งงานกับแฟนหนุ่มเคนภูมิภูมิหลังจากคบหาดูใจกันมาร่วมหกปีเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ไร้ plan งานวิวาห์เพราะตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า ก็อยากให้ธุรกิจและงานทุกงานอยู่ตัวและมั่นคงพอที่จะไม่ต้องกังวลแล้วค่อยคิดถึงอนาคตในการใช้ชีวิตคู่